เริ่มนะ
วันนี้เราก็มา test คอลลาเจนตัวใหม่นะคะ จากเซนไบโอเทคค่ะ สารสกัดตัวนี้บอกเลยว่าดีเลิศที่สุด เพราะว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและป้องกันไข้หวัด ตอนนี้นะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่โรคระบาด เราต้องกินคอลลาเจนตัวนี้เพื่อป้องกันการติดโควิด รักษาไม่ได้แต่เราก็ป้องกันได้นะคะ สำหรับใครที่กินคอลลาเจนตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ผิวกระดูกเล็บผมได้หมดนะคะ อายุอย่างพี่รักเนี่ยได้คอลลาเจนหรือยังคะ
ยังค่ะแม่
44อ่ะทานคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ นะคะเราได้อัปเดตโรงงานเป็นมาตรฐานของสากลระดับแบบระดับโลกไปแล้วนะคะ ตอนนี้
ละลายง่ายมากเลย
ใช่
แค่เทไปก็ละลายแล้วค่ะแม่
เรียบร้อยนะคะ
ยังไม่ได้คนเลย
อาเทละลายเลยนะคะพี่รัก
ละลายเลยค่ะ ละลายง่ายมาก
เดี๋ยวจะแจกเพจของเรา พิเศษมากรู้ไหมว่าสูตรนี้ยังไม่มีใครได้ลองนะคะ นี่คือครั้งแรกที่ตักเอาไม่ลอง
อร่อย
อร่อยไหมคะมาดาม
อร่อยมากค่ะหอม
เพราะมาดามนี่แบบผิวกินแทนข้าวเย็นได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังรอบที่สองคือการเทสโปรตีนตัวใหม่นะคะ นิวยังไม่เกี่ยว
โปรตีน อันนี้ไม่ใช่โปรตีน
ค่ะบอส
ใช่ โปรตีนคนท้องกินได้นะ โปรตีนจากพืชไม่มีไขมันค่ะ ตัวนี้
ช่วยเรียกว่าช่วยบำรุงครรภ์ได้ด้วยนะ
ใช่
อืม
ให้นมลูกทานได้ตัวนี้
ตัวนี้ให้นมลูกก็ทานได้ด้วย
เป็นการตอบโจทย์คนที่แบบว่าให้นมลูกอยู่
ให้นมลูกได้
อยากลดน้ำหนักนะครับ อยากลดน้ำหนักแล้วก็ยังให้นมลูกอยู่ แนะนำทานโปรตีนตัวนี้ โปรตีน LD
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยค่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
ป๊าป๊าฉันยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยค่ะ
หอมค่ะบอส
ตั้งง่ายดีคนจำได้
หอมเหมือนนมเลยหอม
เดี๋ยวรอจดอย.ก่อนนะคะ วันนี้แค่เป็นการเทส
พอได้ชิมแล้วแบบว่าโอ้โหอยาก ก่อนจะอยากขายอยากให้ทุกคนในครอบครัวได้กินก่อนเลย
ไลฟ์ในกลุ่มไหมหุ้ยเสียดายคน
ที่บ้านชอบ
กินแทนอาหารเย็นได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ พี่ก้อน แต่ราคาที่เราทำมาตลาดจับต้องได้หมดเลยนะ กลุ่มลูกค้าก็คือราคาปกติอ่ะ มันจะราคาสูงใช่ไหมพวกโปรตีนพวกเวย์พวกนี้แต่เราอาจจะทำราคาที่จนก็ซื้อกินได้
ใช่ค่ะ
ระดับกลางซื้อกินได้ คนมีเงินซื้อกินได้ และทำคุณภาพมา เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ท่านอื่นๆนะคะ หลอดคน